ส้มเตรียมเอกสารประชุมเหรอ
เปล่าซีรอบ
จะบอกอะไรอ่ะ
แต่ฝึกหัดจี้ไว้จี้ทบทวนก่อนสอบ
ทำไมส้มถึงเอาของส่วนตัวมาซีที่ทำงานล่ะคะ
ไง อ้าวเราให้ไปซีที่ไหนล่ะ
ซีที่ร้านถ่ายเอกสารซีอันนี้เป็นกระดาษหลวงไฟหลวงหมึกหลวงเราต้อง ไม่เอาของหลวงไปใช้ในเรื่องส่วนตัว
งั้นคราวหน้าส้มซื้อกระดาษมาให้
ไม่ได้มันก็คือเป็นหมึกกับไฟหลวงไงเราก็ไม่ควรเอาสิ่งเล็กน้อยเราไม่ควรนำสิ่งเล็กน้อยพวกเนี้ย ไปใช้เป็นของส่วนตัวมันเป็นสิ่งเล็กน้อยก็จริงนะแต่เราควรจะมีจิตสำนึก สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้แหละมันคือการทุจริตค่ะอ้อม
เนาะ อ่ะเสร็จแล้วก็ต่อไปไม่ทำแล้ว
ใช่ทุจริตเลย โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เฮ้ยมีเสาร์อาทิตย์ชาร์จ power bank มาใช้ที่บ้านหน่อยดีกว่า หนึ่ง สอง ไปเข้าเรียบร้อย
ส้ม เขาแบ่งใครอ่ะ
ชอบแบงค์ส้มคะ
มันเป็นของส่วนตัวเพิ่งจะบ่นไปเมื่อเช้าเรื่องซีดอก
ก็ power bank ส้ม
เอาอีกแล้ว ไฟหลวง
แต่ power bank ส้ม
เรื่องเล็กน้อย เรื่องเล็กน้อยเราต้องใส่ใจนะมันก็ถือเป็นการทุจริตเราไม่เอาไปใช้ในเรื่องส่วนตัว โอเคไหม อ่ะเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะได้ไปเตรียมเอกสารประชุม
โดนอยู่คนเดียว ทั้งวี่ทั้งวัน เนี่ยแล้วเสาร์อาทิตย์จะใช้อะไรแล้วเนี่ย
เราต้องยึดหลักเราจะไม่ทนต่อการทุจริตนะเราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวช่วยดูเอกสารให้พี่หน่อย
พรุ่งนี้ตรวจให้
ค่ะขอบคุณค่ะ